ไอเทมลับแม็คโคร EP นี้ อิมมี 3 ตัวช่วยทางลัด ที่จะลดขั้นตอนในการทำอาหารให้ง่ายขึ้นค่ะ ไก่สับเห็ดหอมนึ่งไข่เค็ม ทำได้ใน 7 นาที รับรองว่าดูคลิปนี้จบแล้ว ทำอร่อยทุกคนแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามอุ๋มอิ๋ม is Happy เพื่อที่จะได้ไม่พลาดไอเทมลับแม็คโคร และสิ่งดีๆในคลิปถัดไปนะคะไก่สับเห็ดหอมนึ่งไข่เค็ม สูตรและอัตราส่วนอิ่มสรุปไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อิ่มใช้เห็ดหอมสดนะคะนำมาตัดขาของเห็ดหอมออกค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาฝุ่นออกให้ดี ต่อมาอิ่มใช้ไก่สับ ผสมไอเทมลับจากแมคโคร สามเกลอสำเร็จรูปค่ะ ไม่ต้องโขลกไม่ต้องตำสะดวกมากๆ เขาจะมาในถุงซิปล็อกนะคะ เราก็ตักแบ่งออกมาปรุงอาหารได้ตามสะดวกเลยค่ะ ส่วนรสชาติแล้วก็กลิ่นอิ่มคิดว่าทำได้ใกล้เคียงกับที่เราตำสดๆเลยนะคะ พอคนให้เข้ากันแล้วจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันต่อมานะคะเราก็เอาไก่ที่หมักไว้แล้วมาโปะที่ด้านบนของเห็ดหอม แล้วก็เพิ่มความพิเศษด้วยไอเทมลับของเราค่ะ ไข่แดงเค็ม ขั้นตอนนี้ไม่นานเลยค่ะ ประมาณ 1 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาไปทำให้สุกกัน ตั้งกระทะจากนั้นเติมน้ำลงไปเล็กน้อย รอให้น้ำเดือดสักหน่อยจากนั้นก็วางตัวเห็ดหอมลงไปทีละชิ้นได้เลยค่ะจากนั้นก็ปิดฝานะคะ เราจะนึ่งให้สุกใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ พอทุกอย่างสุกเรียบร้อยดีแล้ว จากนั้นเราก็ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ เราจะใช้น้ำต้มเห็ดหอมที่เหลือ จากนั้นเติมไอเทมลับไอเทมที่ 3 ลงไปค่ะ ซอสผัดเกาหลีแมคโคร ซอสตัวนี้นะคะ เป็นซอสที่รสชาติเข้มข้นเหมือนอาหารเกาหลีแท้ๆเลยค่ะ แค่เอาไปผัดโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มก็อร่อยแล้ว สามารถที่จะเอาไปทำเมนูอื่นๆได้อย่างเช่นเมนูนี้ด้วยค่ะเราจะรอให้ตัวน้ำซอสเดือดสักพักนะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวขิงซอยลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีก็เสร็จแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่สับเห็ดหอมนึ่งไข่แดงเค็มทำง่ายๆใน 7 นาทีค่ะ ตอนเตรียมจัดจานนะคะ เราก็ราดซอสเอาไว้ที่ด้านล่างค่ะ จากนั้นก็เอาตัวเห็ดหอมนึ่งไข่แดงเค็มนะคะ มาวางไว้ด้านบนจ้า เทคนิคอีกอย่างหนึ่งวิธีจัดจานให้อร่อยนะคะ เราก็เอาน้ำซอสส่วนที่เหลือมาราดไว้ด้านบนค่ะ เขาจะได้ดูฉ่ำๆไม่แห้งแล้วก็มีความน่ากินมากขึ้น เพิ่มความหอมอีกสักหน่อยนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยผักชีนะคะ เป็นอันเรียบร้อยทานได้แล้วจ้า สูตรแล้วก็อัตราส่วนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ สำหรับไอเทมลับอื่นๆที่น่าสนใจในแมคโครนะคะ อิ๋มแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ หวังว่า 3 ตัวช่วยทางลัดจะเป็นไอเดียดีๆ ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะทำอาหารให้อร่อยแล้วก็ใช้เวลาที่น้อยลงนะคะ สะดวกและรวดเร็วมากๆ เพียงแค่ 7 นาทีก็ได้ทานแล้ว ฝากติดตามไอเทมลับแม็คโครได้ใหม่กับอุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ใน EP หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ หรือว่าถ้าใครมีไอเทมเด็ดๆ อยากที่จะแนะนำฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ อยากให้ทำเมนูไหนเมนูอะไรบอกมาได้เลย วันนี้อุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า